สวัสดีค่ะ เบื่อโควิดที่อิตาลีจังเลย เฮ้ย เดินทางไปเที่ยวรอบโลกดีกว่า อุ๊ย ขอโทษด้วย เมื่อคืนกินถั่วเยอะไปหน่อยนะคะ อ๋อ สบายตูดเลย อุ้ย แถวนี้หนาวจังเลยเนี่ย หิมะเยอะด้วยบรื้อหนาวจริงๆ โอ้โห หิมะตกไม่หยุดเลย ตกมาเยอะแยะเลยอะ ในที่สุดก็มาถึงเมืองไทยแล้ว กราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะ อุ้ย อิ่มบุญจริงๆเลย ไอ้ยา ใครมาฉีดน้ำใส่ยายเนี่ย โอ้ย เปียกหมดแล้ว สวัสดีปีใหม่ไทยนะจ๊ะทุกคน